องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่าย ได้มีการจัดทำโครงการพัฒนา และปรับปรุงระบบแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ และมีฐานข้อมูลสำหรับการบริหารงาน ให้สามารถใช้ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และภาษีป้าย ระยะเวลาในการดำเนินโครงการ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน พ.ศ. 2564 ขั้นตอนในการดำเนินงานนะคะ มีดังนี้ค่ะ
เริ่มต้นด้วยการบวงสรวงก่อนเริ่มจัดทำโครงการ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้การจัดทำโครงการผ่านไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่น ตามความเชื่อและประเพณีอันดีของชาวไทย ต่อไปเป็นการเริ่มอบรมก่อนที่จะทำการออกสำรวจและถ่ายภาพทางอากาศ เพื่อทำความเข้าใจกับอุปกรณ์ในการบิน และกระบวนการทำงานของการบินโดรนถ่ายภาพทางอากาศ ต่อไปเป็นการออกพื้นที่จริง เพื่อสำรวจพื้นที่และถ่ายภาพทางอากาศ โดยใช้โดรนถ่ายภาพทางอากาศตามระวางที่เราได้กำหนดไว้แล้ว ต่อไปเป็นระยะปรับความเพี้ยนของภาพถ่ายทางอากาศที่ได้ทำการถ่ายภาพมาแล้ว เพื่อให้ภาพนั้นต่อกันได้อย่างต่อเนื่อง และประกอบกันได้เป็นแผนที่ของแนวเขตอบต.หนองสาหร่าย ต่อไปเป็นระยะการชี้แนวเขตและวาดหลังคาบ้าน เริ่มด้วยการปริ้นภาพถ่ายทางอากาศมาต่อเป็นแผนที่ เพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านได้เขียนบ้านเลขที่ลงไปในแผนที่ และเชิญผู้ใหญ่บ้านมาชี้แนวเขตหมู่บ้าน พร้อมทั้งให้ข้อมูลสิ่งปลูกสร้างและบ้านเลขที่ในเขตหมู่บ้าน ต่อไปเป็นระยะสุดท้ายคือการกรอกข้อมูลลงไปในโปรแกรม LTAX 3000 เวอร์ชัน 4.0 และทำการปริ้นพทส เพื่อส่งให้กับชาวบ้านได้ตรวจสอบข้อมูล และทำการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นการต่อไป
การดำเนินโครงการ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่าย สามารถจัดทำฐานข้อมูลแปลงที่ดิน ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบด้วยที่ดินประเภทราชพัสดุและที่ดินโฉนด จำนวน 11,404 แปลง และสิ่งปลูกสร้างได้ทั้งหมด 8,329 หลังคาเรือน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนี้ได้ถูกจัดนำเข้าสู่โปรแกรม LTAX 3000 เวอร์ชัน 4.0 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นกระบวนการประเมินทรัพย์สินต่างๆ ผ่านโปรแกรม และออกจดหมายแบบแสดงรายการทรัพย์สิน เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบและตรวจสอบความถูกต้องต่อไป
จากการที่ท่านได้รับชมขั้นตอนการดำเนินโครงการ ปรับปรุงแผนที่ภาษี เราหวังว่าทุกท่านจะได้รับแนวทางและความรู้ในการดำเนินการ เพื่อนำไปปรับใช้ในองค์กรของท่าน LTAX 3000 เวอร์ชัน 4.0